ชวบเรามาถึงสเปนแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เมืองมาดริดครับ ดูไปข้างๆนะครับ แดดออกสดใสมากๆ อุณหภูมิประมาณ สิบเก้า องศาครับผม แล้ว พี เอ็ม ก็รับกระเป๋ามาเรียบร้อยนะครับ ต้องแดงเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามาเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สเปนเนี่ยเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ จะเป็นอันดับสองนะ รองจากฝรั่งเศสนะครับที่มีคนเข้ามาเที่ยวเยอะมากๆ แล้วก็รองถัดๆมาก็จะเป็นพวกอเมริกานะครับ อิตาลี ตุรกีประมาณนี้ครับ คนเยอะมากมายเลยนะครับ ใครที่จะเช่ารถเนี่ยก็ควรจะจองมาก่อนนะ แล้วก็เวลาที่ออกมาจากตม.ออกก็ให้ดูป้ายของที่เช่ารถเยอะๆนะครับ แล้วเราก็จะไปตรงนั้น เนี่ยเนี่ยเห็นแล้ว
ก่อนจะไปดูบอลนะครับ ก็แวะเที่ยวกับ พี เอ็ม ก่อนแล้วกันนะ ใครที่เพิ่งมาติดตามนะครับ ก็กดติดตามไว้ก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวได้ดูมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็นที่แมนยูเราจะเจอกับสเปอร์แน่นอนครับ จากมาดริดไปบิลเบานะครับ สี่ ชั่วโมง พี เอ็ม ไม่ไหวนะครับ ก็แวะที่เมืองบาร์กอสก่อนนะครับ โบสถ์ที่นี่สวยมากๆนะครับ ตาม พี เอ็ม มาก็แล้วกัน เจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ด มุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็น